ความสามารถพิเศษที่คิวทำได้และคนส่วนน้อยที่จะรู้ ดูได้ ดูได้ ดูเป็น ดีค่ะ วันนี้นะคะอีคิวจะมาพูดถึงเรื่อง ความสามารถพิเศษที่คิวทำได้และคนส่วนน้อยที่จะรู้ว่าคิวทำได้ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องขอกดชุดนิดนึงวันนี้เป็นไงบ้างทุกคนอีคิวแต่งตัวเป็นไงบ้างดูดีไหม น่ารักเนาะเหมือนเด็กต่างประเทศอะ มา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 เข้าสู่เรื่องนี้ดีกว่า ขอเล่าก่อนละกัน ที่คิวจะเล่าก็คือแบบว่าคนจะไม่รู้ว่าคิว
ที่ทำอันนี้ได้ก็คือ
แตรน นี่จ้ะ ทุกคนจะรู้ว่ามันคืออะไร มันก็คือไพ่ยิปซี อีคิวอ่ะบอกก่อนนะว่า อี คิว ดูไพ่ยิปซีเป็น ดูเป็นแล้วดูได้ ขอเล่าเรื่องก่อนละกัน อี คิว อ่ะซื้อไพ่มาอันเนี้ย มาตอนเดือนกุมภาซื้อมาตอนเดือนกุมภานะ แต่ว่าเดือนกุมภาจะซื้อมาเสร็จแล้วเราไม่ได้สนใจแล้วก็ไปเก็บเสร็จแล้วเดือนประมาณเดือนสองเดือนนั้นอะอยู่ดีแบบว่าเราไปเจอคลิปอื่นเขาแบบดูแบบเออไพ่ยิปซีแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบเวทมนต์อะไรพวกนี้ใช่ปะเสร็จแล้วอยู่ดีผมมันก็แบบผุดขึ้นมาได้ว่า เรามีนะเรามีไพ่นะ เสร็จแล้วสองเดือนที่แล้วอีคิวก็มาแบบว่ามาดูไพ่ด้วยตัวเองมาดูไพ่ใช่ปะ อืม ไพ่ยิปซีเสร็จแล้วอีคิวอ่ะ ถ้าคนอ่ะจะถามแบบว่าดูได้ไหมถามก็ก็ตอบแบบว่าแบบว่าดูได้ดูได้ดูเป็น แต่ว่าไม่เคยดูให้ใครอ่ะส่วนมากจะดูให้แบบว่าเพื่อนที่สนิท และแบบว่าญาติพี่น้อง ที่ดูอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นที่ดูให้อ่ะนะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ อืม ไม่เคยดูให้แบบนอกเหนือจาก คนอื่นเพราะว่า คนส่วนน้อยจะไม่รู้ว่าฉันดูดวงเป็น ไม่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 ใช่ดูดวงดูไพ่ยิปซีพูดผิด เน้นนะฉันดูไพ่ยิปซีเป็น ดูเป็นแล้วดูได้ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะคิดแบบว่า ถ้าทุกคนถ้าคลิปนี้ลงปุ๊บทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบ คนก็จะทักมาถามฉันแบบว่าอีคิวเธอดูดวงเป็นเธอดูดวงให้ฉันหน่อยสิแบบว่ากับดูดวงอ่ะ ก็จะบอกแบบว่าบอกบอกนะตรงนี้เลยนะแบบว่าเราจะไม่แบบว่าดูดวงให้ใครทั้งสิ้น เราจะดูให้กับตัวเองแล้วก็แบบดูที่แบบคนสำคัญสำคัญที่เรารู้จัก ที่เราจะดูให้ได้ เราจะไม่ดูนอกจากเหนือมากกว่านี้ ตามนี้ เพราะเราคิดว่าเราดูให้คนอื่นอ่ะ แล้วคนอื่นเขาจะแบบว่าเอออาจจะแบบเป็นเครียดแต่บอกก่อนนะว่าดูดวงดูไพ่ยิปซีอ่ะไม่ใช่ดูดูดูเน้นนะพูดผิด ดูไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีนะเน้นนะไพ่ยิปซี ถามว่าดูไพ่ยิปซีอ่ะดูได้ไหมดูได้ดูเองหรือแบบว่าคนอื่นที่แบบว่าเห็นคลิปนี้ไปซื้อมาดูเองก็ดูได้ดูเองได้หมด แต่ถามว่าดูอ่ะผิดไหมไม่ผิดดูได้ แต่ว่าดูได้นะเน้นดูได้ไม่ผิด อี คิว ดูดูไพ่ยิปซีอ่ะ แบบว่าไม่ตรงเวลาแบบว่าสมมติ ดูวันจันทร์นี้นะดูวันจันทร์เวลานี้อาทิตย์หน้าต้องดูอาทิตย์หน้าทุกวันจันทร์ทุกอาทิตย์ของวันจันทร์ต้องดูต้องดูไม่ใช่ อี คิว คือแบบว่าอยู่ดีๆถ้าอยากดูก็ ก็ดูเองดูขึ้นมาอยู่ดีๆแบบว่าสมองมันคิดอยากดูก็ดูก็เปิดเลยดูเองทั้งนั้น ดูดวงให้ใคร แล้วคนส่วนน้อยไม่รู้ ตอนทุกคนก็ ก็คิดเอานะฮะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะบอกไว้ก่อน ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ก็แล้วก็แล้วแต่ทุกคนนะแบบว่าจะดูดวงลืมบางคนก็แบบว่าให้คนอื่นเขาดูดวงให้บางคนก็แบบว่าซื้อมาดูดวงเอง อืมแต่บอกก่อนนะแบบว่าไพ่บางอันที่แบบว่าหน้าตาที่แบบอาจจะแบบน่ากลัวนิดนึงบางครั้งความหมายมันอาจจะแบบดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ไพ่อันนั้นที่ทุกคนจะได้แต่บอกก่อนนะแบบว่าถ้าสมมติเราได้ไพ่อะไรแบบที่คิดว่ามันมันไม่ดีอ่ะแล้วเรารู้ความหมายของมันเราเราอย่าไปเครียด เชื่อสิเพราะว่าทุกอย่างมันมีวิธีการแก้ปัญหาทุกอย่างทั้งหมด อืม สำหรับสำหรับ อี คิว นะ ที่คิดว่าแบบดูแบบดูไพ่ยิปซีใช่ปะ คิดว่าดูก็ดี ไม่ดูก็ดี นั่นแหละเพราะว่าถ้าเราดูแบบแบบว่าเรารู้ทั้งหมดอะเราถามแบบว่าเรื่องนี้ของอนาคตอะแล้วถ้าเราไปเจออะมันคงแบบว่าเราก็คงไม่ได้เรียนรู้กับตัวเอง เราคงไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นแหละ ตามนั้นนะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็คิดนะแบบว่าจะดูหรือไม่ดู แต่ว่าดูไพ่อะไม่ต้องกลัวเพราะว่าไพ่สมมติไพ่ไหนไม่ดีอะมันมีวิธีการแก้ให้ได้เสมอ ทุกอย่างที่คิดว่ามันไม่ดีอะ มันมีวิธีการแก้ อืม นี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนส่วนน้อย ที่รู้ว่าฉันดูไพ่ยิปซีเป็นและฉันมีไพ่ยิปซี นี่คือ อี พี แรก อี พี ที่สองก็มี ก็ฝากให้ทุกคนไปติดตาม อี พี สองนะฮะ อืม ก็สำหรับวันนี้ก็เล่าเรื่องไพ่ยิปซีนะคะทุกคน บอกก่อน ไพ่ยิปซีทั้งหมดมีเจ็ดสิบสองใบ เจ็ดสิบสองใบแต่ละไพ่หน้าตารูปโฉมดูดีสวยอ่ะความหมายอาจไม่ดีแต่ไพ่อาจที่แบบหน้าตาอาจน่ากลัวอาจความหมายดีก็มี โปรด ใช้ ความคิดนะคะคนอาจจะคิดว่าอีคิวแบบว่าเอองมงายกับเรื่องพวกนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้แคร์เพราะว่ามันเป็น เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเราชอบมั้งดูอ่ะอืมเราชอบดูเราชอบไพ่พวกเนี้ย อืม นั่นแหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะคะก็แบบอาจเป็นคลิปที่สั้นหน่อย แต่ว่าคลิปแบบว่าคลิปหน้าอาจจะมีการแบบว่า home tour แบบ home tour นู่นนี่นู่นนั่น คลิปหน้าคิดว่าทุกคนคงจะชอบและบันเทิงในคลิปนี้มาสั้นไว้ก่อนแต่ว่านี่คือ อี พี แรก คือคนที่ ส่วนน้อยที่รู้ คลิปต่อไปอ่ะคลิปต่อไปนี่คือ อี พี แรกนะ อี พี สองมีแน่ๆ คนส่วนน้อย ไม่รู้ว่า อี คิว ทำอะไรได้มั่งอีกเยอะ <laughs> งั้นสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วสวัสดีครับวิก่อนจะจบฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ อี คิว ด้วยนะแล้วก็ไปกดเฟซ IG แล้วก็ YouTube ให้ อี คิว ด้วยฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วก็ราตรีสวัสดิ์จ้า